ป่าฝนผืนใหญ่ทอดตัวไปตามชายฝั่งประเทศออสเตรเลีย มันเป็นป่าเก่าแก่ที่สุดของโลก และเป็นที่อยู่ของสัตว์หายากหลายชนิด และในบรรดาสัตว์เหล่านั้นมีนกบินไม่ได้ที่น่าเกรงขามชนิดนี้ ซึ่งเรียกว่านกแคสโซวารีพันธุ์ใต้ เดือนมกราคม การค้นหานกยักษ์ที่ชื่อนกแคสโซวารีพันธุ์ใต้เริ่มต้นขึ้น มันเป็นสัตว์พื้นถิ่นอีกชนิดหนึ่งของป่าร้อนชื้น คณะค้นหาออกเดินทางจากเมืองแคนเพื่อขับรถขึ้นเหนือ 100 กิโลเมตร จุดหมายคืออุทยานแห่งชาติเดนทรี มีคนเห็นนกแคสโซวารีพันธุ์ใต้ใกล้อุทยานแห่งนี้ คนนำทางพาเข้าไปในป่า การค้นหาดำเนินไป1 ชั่วโมง มีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ข้างหน้า นกขนาดเท่าพ่อไก่โผล่ออกมา มันคือไก่งวงดงออสเตรเลีย มันสร้างรังใหญ่โตคล้ายกองดินด้วยใบไม้แห้ง และวางไข่ไว้บนสุด ความชื้นที่นี่มากกว่า 90% อากาศจึงอบอ้าว เสื้อของเขาติดอะไรบางอย่าง มันเป็นพืชมีหนาม ชื่อท้องถิ่นของปาล์มชนิดนี้มีความหมายว่า รอเดี๋ยว มันอาจจะกำลังพยายามทำให้สิ่งต่างๆช้าลงหรือเปล่า การค้นหาดำเนินต่อไปอีก2 ชั่วโมง ทันใดนั้น ในพุ่มไม้ประมาณ 10 เมตรข้างหน้า มีบางอย่างเคลื่อนไหว มีเสียงฝีเท้าเดินดังๆ ในที่สุด นั่นคือนกแคสโซวารีพันธุ์ใต้ นกสีดำขนาดมหึมาเหล่านี้สามารถสูงได้ถึง 1.8 เมตร และหนักถึง 60 กิโลกรัม พวกมันตัวโตพอๆกับผู้ใหญ่ นกแคสโซวารีเดินไปเดินมาช้าๆ มาดูกันว่ามันกำลังทำอะไร มันกำลังเดินมาทางนี้ มันไม่เห็นกล้องเหรอ มันมีลูกตาใหญ่โต ตาของมันเหมาะสำหรับการหาเส้นทางในป่าทึบ เหนียงยาวสองอันย้อยจากใต้คอ เหนือใบหน้าสีฟ้าสดมีหงอนใหญ่ที่เรียกว่าโหนกทำให้มันดูคล้ายไดโนเสาร์ นกแคสโซวารีพันธุ์ใต้ตัวผู้กับตัวเมียดูคล้ายกัน เล็บของมันแหลมคมอย่างไม่น่าเชื่อ มันเหมือนเล็บไดโนเสาร์ มันมองรอบตัวอย่างระแวดระวัง นกแคสโซวารีพันธุ์ใต้บินไม่ได้ เพราะปีกของมันเล็กลีบลงเมื่อเวลาผ่านไป พวกมันมีจำนวนไม่มาก มีเพียงประมาณ 1,400 ตัว เหลืออยู่ภายในป่าร้อนชื้นและบริเวณรอบๆ พวกมันกำลังเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ นกแคสโซวารีพันธุ์ใต้หนีเข้าไปในป่า และไม่นานก็หายตัวไป นกเหล่านี้เดินได้เร็วทีเดียว อุทยานแห่งนี้มีชื่อเสียงเรื่องการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ฟิล เกรกอรีนำเที่ยวแบบนี้ เขาบอกว่าที่นี่นกแคสโซวารีพันธุ์ใต้หาง่ายเมื่อเทียบกับที่อื่น เขาเฝ้าสังเกตมันมานานหลายปี
Here are the cassowaries. This is Dad Cassowary, and he has the three chicks are with him, and he's just having a rest at the moment. You can see the chick is roosting underneath the male there. He's got his head underneath the big tail of the male.
ใบไม้แห้ง พออายุประมาณ3 ปี พวกมันก็จะโตเป็นผู้ใหญ่ และตัวมันจะปกคลุมด้วยขนสีดำ พ่อนกกับลูกนกจะอยู่ไม่ห่างกันเลย บางครั้งลูกนกก็ถึงกับพิงพ่อ อยู่ใกล้พ่อปลอดภัยที่สุดเสมอ ภาพนกแคสโซวารีพันธุ์ใต้เหล่านี้ถ่ายระหว่างเดือนมิถุนายนถึงตุลาคม มันเป็นฤดูผสมพันธุ์และนกจะจับคู่ ตัวที่อยู่ข้างหลังคือตัวเมีย มันมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้นิดหน่อย ตัวเมียวางไข่ชุดละ 3-6 ฟอง พอวางไข่แล้วมันก็จะปล่อยให้ตัวผู้รับหน้าที่กกไข่ ผ่านไปประมาณ 50 วัน ไข่ก็ฟักเป็นตัว พ่อนกให้ความใส่ใจเต็มที่กับลูกนกแรกเกิด มันจะดูแลลูกแบบนี้ 9 เดือน แล้วระหว่างนั้นแม่นกทำอะไร ในฤดูผสมพันธุ์ตัวผู้กับตัวเมียเจอกันเพื่อจับคู่ พอตัวเมียวางไข่แล้ว เธอก็จะจากไป แล้วเธอก็จะเข้าไปในอาณาเขตของตัวผู้อีกตัว และวางไข่อีกชุด เธอเดินทางข้ามประมาณ 3 อาณาเขตใน 1 ปี อาณาเขตของตัวผู้กว้างประมาณ 1 ตารางกิโลเมตร อาณาเขตของตัวเมียกว้างประมาณ 4 ตารางกิโลเมตร เมื่อทิ้งงานเลี้ยงลูกที่กินเวลามากให้ตัวผู้ทำ ตัวเมียก็สามารถจดจ่อที่การวางไข่ ทันทีที่ฟักเป็นตัว ลูกนกก็จะลุกเดินหาอาหารเลย พ่อนกเดินไปทั่วอาณาเขตของตนกับลูกๆ คอยดูแลให้พวกมันเรียนรู้วิธีดำรงชีวิตในป่า พวกมันได้รับประโยชน์ใหญ่หลวงจากป่าแห่งนี้ การค้นหาครอบครัวนกแคสโซวารีพันธุ์ใต้ดำเนินต่อไป นั่นหนึ่งตัว พวกมันจิกกินจากพื้น นอกจากนั้นมันยังติดผลอยู่สูงๆบนต้นไม้ แล้วนกแคสโซวารีพันธุ์ใต้หามันเจอได้อย่างไร มะเดื่อบางผลร่วงลงพื้น นกแคสโซวารีพันธุ์ใต้เลือกแต่ผลที่สุกเท่านั้น กิโลกรัม เพื่อรักษามวลร่างกายขนาดใหญ่เอาไว้ นกแคสโซวารีพันธุ์ใต้เดินวันละเกือบ10 กิโลเมตรเพื่อหาอาหาร ตอนนี้ลูกนกอายุ5 เดือนและกินเก่ง บางครั้งพวกมันเดินเที่ยวไปไกลจากพ่อ นั่นอาจนำไปสู่อุบัติเหตุได้ ตะกรวดกำลังรอโอกาสเหมาะๆลูกนกยังไม่รับรู้ถึงอันตราย แดดดี้อ้าปากกว้าง และคำราม แล้วทันใดนั้น ลูกทั้ง3ตัวก็รีบวิ่งกลับมาหาพ่อ เสียงคำรามนั้นเตือนลูกๆว่ามีอันตรายอยู่ใกล้ แดดดี้คำราม ในที่สุดพวกมันก็ได้พัก นกแคสโซวารีพันธุ์ใต้ที่โตแล้วมีขนาดใหญ่ แต่ลูกนกก็ยังเป็นเป้าหมายที่ล่าได้ง่าย ตะกรวดลายสร้อยคอไม่ใช่สัตว์ชนิดเดียวที่พวกมันต้องกังวล นี่คืองูหลามเหลือบม่วงยาว 5 เมตร พวกมันพันตัวรอบเหยื่อด้วยแรงรัดหยุดลมหายใจที่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ บางครั้งนกแคสโซวารีพันธุ์ใต้ก็จู่โจมกลับ เล็บแหลมคมของพวกมันสามารถทำให้บาดเจ็บถึงตายได้ พ่อนกต้องคอยระวังอันตรายและปกป้องลูกตลอดเวลา ลูกนกจะต้องเอาชนะความท้าทายมากมายกว่าจะโตเป็นผู้ใหญ่ พวกมันพึ่งพาประสบการณ์ของพ่อที่จะนำทางพวกมันไป บรรพบุรุษสายตรงของนกแคสโซวารีพันธุ์ใต้ปรากฏขึ้นครั้งแรกเมื่อประมาณ 35 ล้านปีที่แล้ว นกยักษ์เหล่านี้วิวัฒนาการขึ้นมาในถิ่นอาศัยที่แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยตลอดเวลาที่ผ่านมา นกแคสโซวารีพันธุ์ใต้พัฒนาขาที่แข็งแรงซึ่งทำให้มันเดินทางได้อย่างเสรีในป่า ขาแข็งแกร่งรับน้ำหนักตัว 60 กิโลกรัม ลักษณะเหล่านี้ช่วยพวกมันเดินลัดเลาะไปบนพื้นป่าที่ขรุขระ นอกจากนั้นพวกมันยังพัฒนาเสียงที่เหมือนคำศัพท์ไว้สื่อสารในป่าทึบ ทันทีที่ลูกนกร้องขอความช่วยเหลือ พ่อนกก็จะรีบวิ่งไปอยู่เคียงข้างทันที นกแคสโซวารีพันธุ์ใต้ทำเสียงหลายแบบ ขึ้นอยู่กับว่าเป็นการสื่อสารระหว่างพ่อกับลูก หรือระหว่างนกที่โตแล้วด้วยกัน และสีสดของพวกมันก็จะมีประโยชน์ เมื่อถึงเวลาที่ต้องหาคู่ของมันในป่าทึบ นี่คือวิธีที่นกแคสโซวารีพันธุ์ใต้ปรับตัวและอยู่รอดในสภาพแวดล้อมของป่าที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ดร.เวสคอตใช้เครื่องส่งสัญญาณวิทยุเพื่อศึกษาวิธีที่นกแคสโซวารีพันธุ์ใต้กระจายผลไม้ ผลการศึกษาพบว่าผลไม้ส่วนใหญ่ถูกถ่ายออกมาห่างจากตำแหน่งเดิมประมาณ 250 เมตร ผลไม้บางอย่างพบห่างออกไปถึง 1 กิโลเมตร ใกล้สุดขอบอาณาเขตของนกตัวนั้น พืช นี่เป็นเดือนกุมภาพันธ์ แดดดี้กับลูกๆกำลังทำธุระตามปกติ ตอนนี้ลูกนกอายุ 6 เดือนแล้ว ขนของมันค่อยๆเข้มขึ้น ทั้งหมดกำลังเติบโตอย่างดี ทันใดนั้นตัวหนึ่งก็วิ่งจูดออกไป มันวิ่งสุดฝีเท้า อีกตัวก็ออกวิ่ง นกแคสโซวารีพันธุ์ใต้สามารถวิ่งในป่าด้วยความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แดดดี้เฝ้าดูพวกมันด้วยความรัก ดูเหมือนถึงจะวิ่งเยอะขนาดนั้นก็ไม่ทำให้ลูกนกหมดแรง และตอนนี้มันกระโดดและถีบต้นไม้ เล็บแหลมคมของมันกำลังฉีกเปลือกไม้ มันแค่ฝนเล็บหรือเปล่า ดูเหมือนลูกนกกำลังพัฒนาความสามารถทางร่างกายด้วยการเล่น คราวนี้มันวิ่งไล่พี่น้องตัวหนึ่งและถีบที่สีข้าง ว่ากันว่าพฤติกรรมเช่นนี้มีไว้เพื่อฝึกฝนสำหรับความขัดแย้งและการต่อสู้แย่งชิงอาณาเขตกับศัตรู หลังจากออกกำลังกายจนได้ที่แล้ว ก็ถึงเวลาพักผ่อน แดดดี้ยังคงตื่นตัวและหมอบเหยียดขาข้างหนึ่ง เพื่อจะสามารถกระโดดขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ในระหว่างนั้น ลูกนกตัวนี้ดูเหน็ดเหนื่อย เมื่อมีพ่ออยู่ใกล้ มันก็รู้สึกปลอดภัยไร้กังวล เมื่ออายุได้6 เดือน ลูกนกก็แข็งแกร่งขึ้นทุกวัน แต่บางเวลาก็ยังแสดงให้เห็นถึงความไร้เดียงสาแบบเด็กๆ แดดดี้เฝ้าดูพวกมันต่อไป2 สัปดาห์ผ่านไปหลังจากพายุไซโคลน ป่ายังคงบอบช้ำเพราะสูญเสียความสามารถในการออกผล ซึ่งเป็นเพราะภัยพิบัติครั้งนี้ ลูกนกดิ้นรนเสาะหาอาหารน้อยนิดที่เหลืออยู่ แดดดี้กับลูกๆดูเหมือนจะถึงขั้นอดอยาก ตอนนี้ลูกๆถึงกับต่อสู้แย่งอาหารกัน สำหรับลูกนกจอมตะกะเหล่านี้ นี่คือสถานการณ์ฉุกเฉิน แล้วก็มีบางสิ่งที่ทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก จู่ๆก็มีนกแคสโซวารีพันธุ์ใต้ตัวเมียจากอาณาเขตใกล้ๆ ก้าวเข้ามาในถิ่นของแดดดี้เพื่อหาอาหาร แดดดี้สังเกตเห็นผู้บุกรุก เป็นที่ทราบกันว่าตัวเมียอาจทำร้ายลูกนกในการแข่งแย่งอาหาร นกตัวที่อยู่ด้านหน้าคือตัวเมีย และตัวที่อยู่ด้านหลังคือเจ้าแดดดี้ ตัวเมียกำลังหิวและหงุดหงิด เธอเริ่มไล่ลูกนก เธอขู่ลูกนกด้วยเสียงคำราม ในที่สุดเธอก็เตะ ลูกนกหลบได้อย่างว่องไว แดดดี้เห็นทุกอย่าง ด้วยความห่วงใยลูกๆ มันจึงอยู่ในระยะปลอดภัยจากตัวเมีย แต่พอผ่านไปสักพัก แดดดี้ก็เดินไปจากที่นั่น ลูกๆตามพ่อไป
If a predator were to come up, then he would become very aggressive and chase it off. So the chicks are really just basically on their own with the father, just keeping a careful eye on them to make sure that they're safe. And
ตอนนี้แดดดี้กับลูกๆปลอดภัยแล้ว พ่อนกอาจจะเลือกที่จะไม่ต่อสู้เพื่อปกป้องลูกๆจากอันตราย ป่าฝนมีความสามารถอันน่าทึ่งในการฟื้นฟูตัวเอง อย่างไรก็ตามแดดดี้กับลูกๆจะต้องรอคอยอย่างอดทนจนกว่าป่าจะฟื้นตัวเต็มที่ นี่เป็นเดือนมีนาคม แดดดี้กับลูกๆเป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูกัน พวกมันอยู่ตรงนั้น ตรงจุดที่แดดส่อง เวลานี้ลูกนกอายุ7 เดือนและโตขึ้นพอสมควร ขณะที่ลูกนกพักผ่อน จู่ๆแดดดี้ก็คำราม ลูกนกดูหวาดกลัว พวกมันวิ่งไปจากพ่อเข้าไปในป่า ลูกนกร้องเรียกพ่ออย่างกระวนกระวาย แต่แดดดี้ไม่ตอบสนอง เมื่อลูกโตเป็นผู้ใหญ่ พ่อนกจะกระตุ้นให้พวกมันไปอยู่ตามลำพัง แดดดี้กำลังแสดงพฤติกรรมปกติของนกแคสโซวารีพันธุ์ใต้
When they get to 9 months, that's it. They'll be driven off. He doesn't want them anymore. It's time to go breeding again, make new chicks, and the babies will be driven away. So that's they have a horrible shock. But as they get older, they get more quarrelsome amongst themselves. So with the three, you usually find there's a 2 and a 1. One of them gets pushed off and the other two kind of stick together. This is what's happened in previous years. And 3 is the usual number that we have. It's been the average over the last 12 years. We've generally had 3 chicks and usually get them to maturity. Not always, but usually they get to maturity.
ผ่านไปสักพัก แดดดี้ก็เดินไปหาลูกๆ อีกประมาณ2 เดือน ลูกๆจะออกไปจากอาณาเขตของมัน และเริ่มต้นชีวิตของตัวเอง แดดดี้ยื่นจะงอยปากเข้าไปใกล้ลูกตัวหนึ่ง นี่เป็นความรักรูปแบบพิเศษเฉพาะตัวพ่อนก10 เดือนผ่านไปนับจากแดดดี้เริ่มฟักไข่ การรับบทบาทพ่อของลูกนกเหล่านี้กำลังจะจบลง ป่าแห่งนี้ให้ความอุดมสมบูรณ์พิเศษแก่นกแคสโซวารีพันธุ์ใต้ ตัวผู้ยังเลี้ยงลูกต่อไป พร้อมกับเพลิดเพลินกับพรในธรรมชาติ ในสภาพแวดล้อมที่ธรรมชาติทั้งเกื้อกูลและโหดร้าย ลูกนกแคสโซวารีสามารถเติบใหญ่และแข็งแรง พ่อของพวกมันเฝ้าดูพวกมันเติบโตตลอดทุกย่างก้าว ตราบใดที่นกแคสโซวา